สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสถานที่แรกของเรานะครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร วัดพระธาตุหริภุญชัย เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดลำพูน เนื่องจากเป็นพระอารามหลวงที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดลำพูน สร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยราชวงศ์จามเทวีวงศ์ของนครหริภุญชัยครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในสถานที่ที่สามซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในจังหวัดลำพูนอีกหนึ่งที่นะคะ
สวัสดีค่ะ
พระนางจามเทวีเป็นปฐมกษัตริย์ของนครหริภุญชัย พระองค์ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทรงสร้างสรรค์นครหริภุญชัยให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง
และอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี สร้างขึ้นในสมัยนายจริญญา ทุ่งแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน รวมค่าสินค้าการก่อสร้าง เป็นเงินทั้งหมด สามล้านสามแสนเก้าพันบาทค่ะ
ยิ้มเลยยิ้ม เราก็มาอยู่กันกับสถานที่ที่สองนะครับ กู่ช้างกู่ม้า กู่ช้างกู่ม้านะครับ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกหนึ่งที่ของจังหวัดลำพูนนะครับ
โดย โดยมีประวัติดังนี้นะครับ โดยกู่ช้างกู่ม้านี่เป็นสถานที่ที่เก็บอัฐิของผู้กำงาเขียว หรือช้างทรงศึกของพระนางจามเทวีนะครับ โดยความพิเศษของช้างตัวนี้คือ งาของช้างตัวนี้จะเป็นสีเขียว แล้วถ้างานี้ชี้ไปทางไหน ชี้ไปทางข้าศึกศัตรู ข้าศึกศัตรูจะอ่อนกำลังลง จึงเวลาพอช้างผู้กำงาเขียวนี้สิ้นอายุขัย เลยต้องทำให้สร้างเป็นเจดีย์แล้วก็เอางานี้ขึ้นไปด้านชี้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไม่ให้ ไปรบกวนที่อื่น เพราะว่าถ้าชี้ไปที่อื่นนั้นก็จะถูกทำลายได้ ก็เลยเอาชี้ไปด้านบนครับ
นะครับ อันนี้ก็นี่ตัวเมียตัวเมียนะครับ เป็น เหล่าคูนิ่มนะครับ นี่เป็นเป็นสายพันธุ์ปลาก่อยร้อยเนาะ ตั้งเดิมก็จะเป็นตัวเมียหัวงอกนะครับ เป็นห้าพระองค์เรามีหัว หัวปีกสองข้างนะครับ แล้วก็จะมีต้นขาสอง อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์หลักที่ แต่ลูกมีผลงานนะครับ แม่พันธุ์ที่เอามาใช้ในการผสมนะครับ ก็คือ ปีกสองข้างเต็ม ถ้ามีขาดไปนี้มันจะจ่ายลูกออกมาปีกขาด คือต้องเต็มสองข้างนะครับ ต้องต้องเต็ม รับสมส่วนเนาะ สูงยาวเข่าดีช่วงตัวยาวนะครับ ลานคอไม่สั้น ยาวนี่เหมาะเป็นแม่พันธุ์ได้เลย มันคุ้มแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่างเก็บน้ำแม่เมยนะคะ สามารถมาตั้งแคมป์ตกปลาแล้วก็สามารถมารับประทานอาหารได้นะคะ มีวิวทัศน์ที่สวยงาม มีภูเขาล้อมรอบและมีแม่น้ำที่ สามารถสวยค่ะ ค่ะ และนี่เป็นสถานที่สุดท้ายของเราคืออ่างเก็บน้ำแม่เมย ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าตั้งอยู่หมู่เก้า ค่ะและนี่เป็นสถานที่สุดท้ายของเราคืออ่างเก็บน้ำแม่เมย เป็นโครงการพระราชดำริของ อีกรอบค่ะและนี่เป็นโครงการพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าตั้งอยู่หมู่เก้า มึง ตั้งอยู่
ตำบล